สบายดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ลุงแม็กพามาเบิงอึ่งน้อยครับผม ซึ่งช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเนาะเพิ่นได้มาวางไข่เนาะที่อ่างปลาอ่างต้นไม้ของลุงแม็กนะครับ จะบ่แน่ใจว่าเพิ่นใช้เวลาในการเบาะหรือว่าบ่มเพาะของตัวอ่อนเนี่ยโดนปานใดเนาะ ซึ่งลุงแม็กก็สังเกตเบิ่งเนาะ อยู่ที่บริเวณบ้านรอบๆบ้านของลุงแม็กนะครับ มันจะมีตัวอึ่งน้อยออกมา โอ้หลายคักครับผม ต้องระมัดระวังครับในการเดินการย่างเนี่ยทุกทุกมื้อนี้เพราะว่าย่านย่านเหยียบเพิ่นเนาะ ย่านเหยียบอึ่งน้อย <laughs> โอ้ยหลายคัก เหยียบตายก็พร้อมกันนะครับขนาดระวังแล้วเด้ครับนี่เอ้ย เถอะเถอะเถอะลุงศักดิ์เบิ่งในลุงศักดิ์เบิ่งดูครับนี่ <laughs> สุดยอด <laughs> เอ้าเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเนาะ ชีวิตเพิ่นก็คือเด็กน้อยนะครับยังบ่ทันได้ ว่ามันอันตรายเนาะ เพิ่นก็กระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งอยู่เนี่ยครับบริเวณรอบๆบ้านของลุงแม็กครับ โอ้ยเวลาย่างเวลาเดินรอบๆบ้านก็ต้องระวังนะครับ เอ้า พูดล่ะ หลายครั้งครับคิดว่าน่ะประมาณเกือบพันพุ่นนี่ครับ โอ้เอาให้ใหญ่เด้อให้ใหญ่ๆปีหน้าพุ่นล่ะ ตัวใหญ่ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นล่ะลุงแม็กก็สิ มาเบิ่งถ้าจะใหญ่เนาะโอ้ก็สิได้ เอาไปพุ่นแล้ว เนาะ <laughs> ก็สิฮู้ตัวว่ามันใหญ่แล้วมันเฮ็ดหยังเนาะ เบ้ยพุ่นล่ะ เอาเอาเอา <laughs> เอ้ยเด้อ เอา เอาพุ่นล่ะ เบ้ย วิ <laughs> ก็เบิ่งให้แบบแบบม่วนๆนะครับเนาะเบิ่งแบบม่วนๆสบายๆนะครับ ชมคลิปของลุงแม็กแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ในเด้อ ส่งเอ่อซุปเปอร์สติกเกอร์ให้ลุงแม็กจัก สติกเกอร์แน่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเด้อสำหรับผู้ที่ส่ง Super Chat ให้ สำหรับผู้ที่ส่งสติกเกอร์งามๆให้ลุงแม็กเนาะ เป็นกำลังใจให้ลุงแม็กนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับให้จบ ชมคลิปจนจบระดับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ